สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อกนกพรนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ อะไรนะครับโทษนะครับ
ชื่อกนกพรค่ะชื่อกนกพรค่ะ
อ๋อพี่กนกพร ครับครับพี่เป็นอะไรมาครับ
มันเป็นตัวนี้มันเป็นทุกจุดของร่างกายอย่างที่ที่อาจารย์เอเคยไลฟ์มาทุกจุดเลยของร่างกายเคยเจอไหมคะ
จุดของ
เคสแบบเนี้ยก็คือว่ามันเป็นตั้งแต่ออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อ่าหัวคอบ่าไหล่
อ่า
แล้วก็ อ่าขากรรไกรก็เป็น
ขากรรไกรด้วย
แล้วก็อะไรใช่ใช่
อืม
หูทั้งหมดเลยแล้วก็มันปวดหูด้วยนะคะ แล้วก็ลงมาหลังลงมาเอวลงมาสะโพก
ปวดหู อืมเอวสะโพก
ลงมา อ่าเข่าแล้วก็ตะตุ่มอะค่ะ
อืม
แล้วแขนด้วยนะคะมันเป็นทุกส่วนของร่างกายเลยแต่แต่
อ่าอ่า
เพียงแต่ว่ามันยังไม่เป็นลักษณะอ่าที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นลักษณะอะไรนะมันเป็นแค่กล้ามเนื้อค่ะลองทำลองดูแล้วนะคะ
รุนแรง อ๋อโอเคครับผมครับอายุเท่าโทษพี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าโอเคลักษณะงานคือเป็นยังไงครับมันทำงาน
เมื่อก่อนนี้ทำรับเหมาก่อสร้างทำรับเหมาก่อสร้างแล้วเป็นคนชอบยักเอ่อยกของหนัก
อืม
แต่จุดเริ่มแรกเนี่ยของการบาดเจ็บเนี่ยมันคือข้อเท้าพลิก ข้อเท้าพลิกตั้งแต่ปีสามหกอะนะคะสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ
อืม อ๋อ รุนแรงอย่างเงี้ยเหรอฮะข้อเท้าพลิกแรง
ก็ใส่คัชชูอะค่ะ
อ่าแล้วก็แบบมันก็เจ็บมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอครับตั้งแต่
ใช่มันเจ็บมาเรื่อยแล้วเราแล้วเราก็ไม่ได้บำบัดเราก็ปล่อยให้หายเองใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่า
แล้วหลังจากนั้นมามันก็จะพลิกเป็นระยะระยะแล้วช่วงหลังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้เราก็ตีแบด ตีแบดปุ๊บมันก็พลิก
ออกกำลังกายอืม
มันก็พลิกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
หนักเลย ข้างเดียวนะครับ
แล้วจนตอนหลัง ข้างเดียวกันเป็นข้างเดียวเป็นข้างซ้ายเป็นข้างซ้ายนะคะ
ข้างข้างเดียวกัน ข้างเดียวเป็นข้างซ้ายข้างเดียว
แล้วพอตอนหลังเนี่ยพอเรามานั่งนั่งสมาธิ มันก็จะปวดอ่าข้างข้างขาเอ่อก่อนถึงเข่าอะนะคะมันจะเป็นข้างขาก่อนถึงเข่านะคะมันเป็น
อืม ก็คือข้างซ้ายเหมือนกัน
แล้วตอนหลังมันก็ เป็นข้างข้างซ้ายค่ะถึงข้างซ้าย
ข้างซ้ายเหมือนกันเอาข้างซ้าย
ค่ะเอ่อระหว่างเข่ากับตะตุ่มอะนะคะ
อ่า อ่าด้าน
ช่วงเขาเรียกอะไรข้างมันเป็นข้างขานะมันไม่ได้เป็นหน้าขานะคะมันเป็นข้างข้าง
ข้างขา ข้างขาด้านนอกเนาะ
ใช่ใช่ด้านนอกค่ะแล้วตอนหลังมันก็ลามมาเป็นเข่าปวดเข่าปวดเข่าเออปวดเข่าเสร็จมันก็ขึ้นมาปวดเอวมันยังไม่ปวดสะโพกนะคะ
อืม โอเค อืม
เอวเสร็จก็ถึงขึ้นมาสะบัก
เอว
สะบักข้างขวา
อืม
อันนี้ไม่เป็นสลับข้างแล้วนะคะ
เปลี่ยนมาข้างขวาด้วย
แต่ ใช่ใช่มันก็ขึ้นมาสะบักข้างขวาสะบักข้างขวาเสร็จพอสักระยะมันก็เป็นสะบักข้างซ้าย
อืม อืม
รู้สึกเป็นสองข้างและไอ้ตอนหลังเนี่ยรู้สึกกับไอ้ข้างซ้ายมันไม่มีความรู้สึกปวดแล้วมันก็จะปวดข้างหลังตลอดเวลาไอ้ไอ้ข้างข้างขวาตลอดเวลาแล้วก็ขึ้นมาคอ
อ่า
แล้วพอปีหกศูนย์เอ่อหกหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่าถึงมีอาการลักษณะอ่าลมในท้องอ๋อก่อนที่มันจะมีลมในท้องเนี่ยมันมันมันเจ็บแป๊บๆสะโพกข้างข้างซ้ายค่ะ
อืม
อ่าเวลาเราลงจากเตียงเราตะแคงลงใช่ไหมคะ
ครับ
ตะแคงข้างซ้ายลงแล้วมันเหมือนแบบกระดูกเราโดนบาดอะค่ะ
อืมมันเจ็บ
จากสะโพก
เจ็บที่สะโพก
เนี่ยถึงหัวเข่าเนี่ยค่ะ ค่ะจากสะโพกถึงหัวเข่ามันเหมือนกระดูกเราโดนอะไรบาดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพราะช่วงนั้นนั่งขัดสมาธิบ่อยด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ มีอาการไอ้นี่ร่วมด้วยเลยอาการจุกเสียดในท้อง
อืม
อย่างเงี้ย
อืมฮึ
แล้วมันก็เป็นมาจน หกศูนย์จนถึงณทุกวันนี้แต่อาการเจ็บท้องตัวเนี้ยมันเบาลง
อืม
แล้วมันมีอาการเป็นร่วมด้วยตอนหลังถึงได้มาทราบว่าเป็นกรดไหลย้อน
อืม
แล้วเราก็ดูแลเรื่องอาหารตอนนี้ อ่ามันไม่ย้อนขึ้นคอแล้วมันก็คือในเหลือตรงตรงที่ว่า มัน
ปวดท้องนะ
อ่า เวลามันเกิดลมในท้องอะมันจะทำให้
มีลม
ปวดเมื่อยตามร่างกายไปหมดเลยส่วนใหญ่มันจะขึ้นคอค่ะขึ้นคอแล้วก็ขึ้นหัวอย่างเงี้ย
อืม ปวดบ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอืม
มันเหมือนมันเหมือนลักษณะแบบลมร้อนทั้งตัวเลยอะค่ะอาจารย์คะ
อืม
มันจะขึ้นทางทางขวานะคะมันจะขึ้นทางสะบักขวาจากเอวเนี่ยมันจะขึ้นตามบางทีมันจะขึ้นด้านข้าง
อืม อืม
ลมร้อนนะนะคะ
อืมอืม
มันเหมือนขึ้นไปในเส้นบางทีมันก็จะขึ้นข้างๆไขสันหลังนะคะ
อืม
ขึ้นไปที่สะบักแล้วก็ขึ้นไปที่บ่าบ่าขึ้นคอคอขึ้นหัวอย่างเงี้ยมันก็จะไปตื้ออยู่ที่หัวทำให้หูตาเรามันลายบางทีแบบเหมือนแบบจะล้มทั้งยืนอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็เออเลยใช้วิธีกด กดท้องกดท้อง
กดจุดเนี่ย กดท้อง กดท้อง
แล้วก็กดกดตามส่วนที่เราปวดอะนะคะกดเอาลมออกอะไรอย่างให้มันเลยแล้วตอนณตอนเนี้ย
ครับ
มันจะมีอาการเกร็งอยู่ในช่วงระหว่างในท้องช่วงสะดือเราอะค่ะ
เก่งช่วงสะดือ
เวลาเราพูดเนี่ยมันเหมือนจะเกร็งเหมือนกล้ามเนื้อมันเกร็งตลอดเวลานะคะ
อืม
แบบนี้ค่ะแล้วตอนนี้พอได้มาเจอคลิปของอาจารย์เนี่ยประมาณสัก
อืม อืม
สองสัปดาห์สามสัปดาห์นี้เราก็มาดูเรื่องการไลฟ์สดเรื่องการที่ที่อาจารย์สอนให้นวดนะคะ
อืมอืมอืม
เออมันก็ตรงกับที่เราทำแต่เราไม่ทราบว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดไงคะ
สอน ถูกไหม อ่าอ่า
นี่ผลว่าพอมาเจอคลิปของอาจารย์อ๋อเออใช่เราทำถูกมันก็ยืนยันให้
อ่า อ่าอ่าฮะ
นี่มันก็ช่วยได้เยอะเลยแต่ตอนนี้ไอ้การที่ว่าเรากดจุดเองเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเป็นเยอะใช่ไหมคะ
ไม่ถึง อืมอืม
เรากดจุดเองเนี่ยมันเหมือนแบบเราไม่ได้ขยายกล้ามเนื้อทั่วทั้งทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้อาการเกร็งเนี่ยมันยังเกร็งกล้ามเนื้อมันยังอยู่แต่อาการปวดอาการปวดมันเบาลงอะนะคะ
อืมฮึอืมฮึโอเคโอเคครับ
เป็นแบบเนี้ย
โอเคอยากให้ช่วยแนะนำอะไรไหมครับพี่
อ่าอาการที่ว่าไอ้เกร็งในท้องเนี่ยเห็นของอาจารย์มีคลิปหนึ่งที่สอนให้กดเอ่อช่วงระหว่างท้องตรงสะดือกับจุดอะไรอะนะคะตรงนั้นนะ
อืม กดท้องใช่ไหม อืมอ่าอ่าโอเคเอาเอางี้ก่อนเดี๋ยวผมอารัมภบทอันอันแรกๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามเพิ่มนิดนึงครับพี่
ใช่ ค่ะ
อ่าตอนนี้พี่ได้ออกกำลังกายอยู่ไหมครับเนี่ย มีไปไปไปอะไรนะไป
เอ่อพัก
ตีแบดอยู่ไหมไม่ได้ตียังตีอยู่ไหม
เดียว ไม่ได้ตีเลยค่ะอันเนี้ยตามแต่ป่วยมาเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่า
ไม่ได้ตีแล้ว ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะหกศูนย์
หกหนึ่งหกศูนย์เอ่อตั้งแต่หกศูนย์มาเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อก่อนไปตีแบดนะคะ
อืม สี่ปีแล้วนะสี่ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วเราออกแล้วก็อาการมันก็เริ่มหลังจากนั้นมาก็เริ่มปวดมากขึ้นมี
เริ่ม
อ่ามีข้อพลิกบ่อยๆมีปวดอ่ามีตึงมาด้านข้างขา ถูกไหมแล้วก็มาที่หลังแล้วก็ขึ้นมาที่บ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่และตอนนี้คือมันทั้งตัวเป็นทั้งสองข้างทุกอย่างเลยนะคะ
ทั้งตัวเป็น อ่า อืมอืมอืมโอเค
แต่ตอนที่มันหนักคือเรื่องของลมในท้องเนี่ยนะคะ
ลมในท้องเนี่ยตอนนี้หนักหนักที่ลมในท้องมากกว่าเลยเนาะโอเค
ใช่
อย่างอย่างอย่างแรกเดี๋ยวผมเล่าของตัวตัวที่ให้ให้ให้คนท่านอื่นฟังจริงๆแล้วเนี่ยอาการอาการที่พี่บอกอย่างแรกก็คือมันมี มันมีความสัมพันธ์ตัวหนึ่งที่เขาเขากำลังสงสัยอยู่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องการลงน้ำหนักของขาเนาะปรากฏว่ามันมีพี่บอกว่าพี่มีอาการข้อเท้าพลิกบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้อเท้าพลิกบ่อยๆเนี่ยมันมันเกิดภาวะความไม่มั่นคงของกระดูกอ่าของข้อต่อข้อเท้านี้ข้อเท้ามันเป็นจุดลงน้ำหนักของร่างกายเรา ดังนั้นการลงน้ำหนักของร่างกายเราเนี่ยถ้าข้างหนึ่งมันไม่แข็งแรงมันจะลงอีกข้างหนึ่งเยอะ
ค่ะ
แล้วการการลงไม่สัมพันธ์แบบนี้มันก็มักจะมีทำให้เกิดกล้ามเนื้อทำงานไม่สัมพันธ์กันในสองฝั่งซ้ายขวา หรือว่าการลงน้ำหนักที่บริเวณต้นขาหรือเข่าหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คืองานวิจัยที่เขาเริ่มสงสัยประมาณนี้นะครับนี่เล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
มันมันจะเป็นตัวที่ตอบคำถามว่าทำไมพี่ถึงปวดเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอื่นฟังแล้วจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันไล่ไล่ไล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแล้วมันก็จะมีปัญหาลิงก์กันขึ้นมา ไล่กันขึ้นมาตั้งแต่ข้อเท้าเอยมาข้อเข่ามาข้อสะโพกมาหลัง มาสะบักมาเอวได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันซึ่งมันจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าลิงก์มันลิงก์มันมันเชื่อมต่อกันแล้วแม้กระทั่งว่ามันเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยในกรณีที่เวลาสมมุติว่าเวลาเราจะยกแขนข้างซ้ายเนี่ยข้างขวาเราก็ทำงานข้างซ้ายก็ทำงาน
ใช่
พร้อมๆกันดังนั้นการที่มันจะสัมพันธ์กันซ้ายขวาก็ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้อีกอันนึงที่ที่พี่ถามก็คือเรื่องของพวกอวัยวะภายในเรื่องของกรดไหลย้อนพวกเนี้ย อ่าจริงๆจริงๆตัวเนี้ยมันก็มันก็สัมพันธ์กันในเรื่องมันไม่สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อเนาะมันจะสัมพันธ์กับเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันด้วยสเตรสจากงานหรือว่าการทานอาหารเนาะเหมือนที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าพี่ก็ปรับเรื่องการทานอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้มันคือธาตุมันร้อนเดี๋ยวขอของพี่นิดนึงนะคะอาจารย์คือ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราก็มาค้นพบก่อนหน้านี้ปีที่แล้วประมาณปลายปลายปีปรากฏปรากฏว่าเราก็ยังไม่ได้ search เข้าไปดูเรื่องการทานอาหารของกรดไหลย้อนนะคะ
อืมอืม
เราก็ยังไม่เชื่อว่าอย่างนี้ทานไม่ได้ทานไม่ได้เราก็ยังทานอาหารรสจัดเปรี้ยวอะไรผักเราก็ไม่ได้เลือกจนตอนหลังมาเป็นแผลในปากข้างขวา
อ่า อืม อืมอืม
เป็นแผลในปากร้อนในบ่อยมาก
อืมอืม
ร้อนตอนหลังเนี่ยเป็นถึงขนาดต้องไปเช็คเชื้อมะเร็งนะคะหมอก็เอาเนื้อเอาเชื้อไป
อืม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 
ปรากฏว่าไม่ใช่พอเรากลับจากโรงพยาบาลวันรุ่งขึ้น เราก็เลยมาเปิดเอ่อเปิดเอ่ออะไรนะเฟซบุ๊กเจอเพจนึงอยู่เพจนึงก็พูดถึงเรื่องธาตุ
อืม อืม
ธาตุคนเป็นมะเร็งกินอาหารธาตุร้อนธาตุเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสงสัยกลัวเราจะเป็นเราก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะธาตุธาตุร้อนคือคนที่เขาเอ่อเขียนมาในเพจเขาบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งกินของร้อนมันจะยิ่งยิ่งลุกลามใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
แล้วคนที่ คนที่ธาตุร้อนให้กินของเย็นคนที่ธาตุเย็นให้กินของร้อนทีนี้เราก็เลยว่าอ๋อแสดงว่าตัวเรานี่เป็นคนธาตุร้อนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไปกายภาพ
อืม อืม
กายกายภาพคือประคบร้อนนะคะ
อ่า
แล้วกลับมาแล้วก็ทำเองที่บ้านเพื่อจะให้มันหายเร็วขึ้นว่าอย่างนี้แล้วก็
อ่า อ่า
ทานน้ำร้อนกินยาสมุนไพรร้อน
อืม
อาบน้ำร้อนสี่ห้าร้อนเราโอ้โหแสดงว่าเราร้อนในเพราะสิ่งนี้เองอย่าง
อ่าก็เลยทำให้เรา มี side effect แบบนั้น
ใช่สเตียรอยด์อะไรฆ่าเชื้ออะไรกินเอาไม่อยู่เลยแผลในปากไม่หาย
อ่า
ก็เลยปรับในการที่ว่าไม่ทานอะไรเลยกินแต่น้ำน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วก็มา search ดูว่าเอ่อธาตุร้อนต้องกินอาหารแอบกรดไหลย้อนต้องกินผักฤทธิ์เย็นประเภทไหนประเภทไหนมันช่วยได้จริงๆนะคะคุณหมอ
อ่าอ่าอ่าดีใช่ใช่ครับการปรับพฤติกรรมจะดีครับดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยได้ฮะเรื่องเรื่องเรื่องความร้อนในร่างกายเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้กรดไหลย้อนเนี่ยอาการมันไม่ค่อยแสดงออกนะตอนนี้มันเรื่องของลมอย่างเดียวเลยมันลม
อืมอืม
เวลาเนี่ยพอพอเราทำอะไรที่เอ่อสะบักมัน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 ปวดอยู่สมมติว่าเราไปหั่นหั่นผักนั่นนั่นหรือใช้งานถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปุ๊บมันจะเกิดลมทันทีเลยค่ะ
มันเลอขึ้นมาอย่างนี้ไหมฮะพี่
ปวด
มีเลอมีอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรนะคะ
เป็นเลอเป็นลมอย่างเงี้ยเหรอเป็นเลอ เลอออกมาอย่างนี้ไหม เรอ
ใช่มันเลอะมาอย่างนี้เลยเมื่อก่อนเนี้ยตอนพูดอย่างเงี้ยมันจะเลอะตลอดเลยตอนที่ว่าเรายังไม่ได้เลือกทานอาหารลิตลิตเย็นน่ะนะคะ
อ่า อืม อืมอืมอืมโอเคอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอ่าถ้าจะตอบเป็นแนวทางของของของกายภาพหรือวิทยาศาสตร์ที่เราใช้เนาะ
อ่า
มันจะเป็นระบบประสาทอัตโนมัติอย่างหนึ่งในร่างกายครับที่ไปกระตุ้นทำให้ทำให้กระบังลมมันมันทำงานผิดปกติแล้วทำให้เราเลอมาในลักษณะนั้นทีนี้การจะไปนวดกระตุ้นนวดคลายกล้ามเนื้อก็จะมีนวดกระบังลมที่ที่ผมเคยสอนแต่นานแล้วก็จะมีนวดตรงกระบังลมกับกล้ามเนื้อหรือช่องท้องพวกนี้ก็จะจะอย่างที่พี่เคยเห็นในคลิปตัวนั้นจะเป็น
ค่ะ
กระตุ้น iliopsoas เป็นกล้ามเนื้อแต่ตัวนั้นจะเป็นกล้ามเนื้อในการงอสะโพกนะครับแต่ส่วนของอาการที่ที่ว่าเลยเนี่ยอาจจะต้องไปดูพวก วิสลออ่าเป็นเป็นอวัยวะภายใน เป็นอวัยวะภายในพวกนี้ก็ก็นวดได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะกดให้ถูกจุด นะครับมันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติครับพวกนี้ นวดก็ได้การออกกำลังกายก็ช่วยได้นะครับการออกกำลังกายที่ที่จะไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณ คอบ่าไหล่ที่พี่เป็นเนี่ยก็ช่วยได้ดีเลยนะครับเวลาเวลาเรายืดเราออกกำลังกายเราเพิ่มความแข็งแรงพวกนี้จะทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นแล้วพี่ก็จะจะทนมากขึ้นจะเลอน้อยลงประมาณนี้ถ้าเราถ้าเราออกกำลังกายได้ดีประมาณนี้ครับพี่
ค่ะ ค่ะ
โอเคเอา
ก็เลยที่ที่ที่โทรมาจะถามคุณหมอว่า
คนโทรเข้า ครับ
อ่าลักษณะนี้นะที่ คลินิกเนี่ยสามารถรักษาบำบัดได้ไหมคะ
อ่าถ้ารักษาได้เราจะรักษาทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อครับพี่ถ้าเป็นอวัยวะภายในเนี่ยเราจะได้บ้างได้บ้างต้องผสมผสานกันร่วมกับที่ที่พี่ใช้นี่แหละการการดูแลตัวเองนี่แหละอาจจะเป็น holistic approach หมายถึงว่าอาจจะดูแล องค์รวมต้องพี่ต้องดูองค์รวมอ่ะมันจะไม่ได้ดูแค่แบบคอนะคอเสื่อมนะกล้ามเนื้ออย่างเดียวอะไรทำนองเนี้ยครับ ดังนั้นดังนั้นพี่ไปหากายภาพเขาก็จะรักษาแต่แต่ในส่วนของกระดูกและกล้ามเนื้อพี่มีปัญหาตึงบ่าตึงไหล่อย่างเงี้ยก็ทำให้ได้หมดเลยแต่ว่าส่วนของพวก เลอหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ผลข้างเคียงเข้ามาแต่พี่ต้องปรับพฤติกรรมเหมือนที่พี่ทำอยู่ก็โอเคแล้วครับประมาณนั้นก็ใช้ได้อยู่แต่อาจจะเพิ่มการออกกำลังกายมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคเนาะ
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนะคะว่า
อ่า
ถ้าเราไปที่คลินิกของอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมีเรื่องในเรื่องของการเอ่อนวดกดจุดให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าที่คลินิกตอนนี้เราเน้นเน้นรักษาโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้ออยู่ครับถ้าถ้าพี่มีปัญหาที่บอกว่าคอเข่าคอบ่าอย่างเงี้ยได้ได้รักษาได้ ครับครับอันนั้นได้
อ๋อรักษาได้
อ่าพวกคอบ่าที่มันตึงพวกอะไรนี่ที่มันสัมพันธ์กันเนี่ยได้อ่า
แล้ว
ครับ
อ๋อ แล้วอาจารย์จะเอ่อเป็นเป็นผู้ที่ ทำเองหรือว่าให้ผู้ช่วยทำคะอย่าง
จริงๆเรามีเรามีนักกายภาพบำบัดหลายท่านผมก็เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับเราจะมีนักกายภาพบำบัดหลายคนปกติผมดูคนไข้ในวันหนึ่งประมาณสักสิบเคส วันหนึ่งประมาณสิบเคสดังนั้นแล้วคนไข้คนหนึ่งอ่ะอาจจะได้ดูหลายครั้งดังนั้นเราจะเจอมันจะนานมากที่เราจะเจอกัน นะฮะดังนั้นแต่ถ้าอยากจะเจอได้แต่ว่าต้องนัดนิดนึง ได้เหมือนกัน
ต้องนัดไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือจะลองให้อาจารย์มาเปิดที่กรุงเทพเพราะว่าอยู่ที่อุทัยธานีอะค่ะ
อ๋ออยู่ไทยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ใช่ก็เลยแนะนำแถวแถวถ้ารอบนอกก็ประมาณอยุธยาค่าใช้จ่ายก็คงจะถูกหน่อยไหมคะ
โอเค อ๋อครับครับ
ใช่ไหมอยุธยา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนครับพี่
อยุธยาปทุมอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อ๋อโอเค
ข้างในก็รถติดด้วยล่ะว่าอย่างเงี้ยจ้ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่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  ครับครับพี่ขอบคุณมากครับมีสายท่านอื่นโทรเข้ามาขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆมีสาระอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับหรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกที่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการรักษาทางกายภาพบำบัดบัณฑิตคลินิกของเรามีสองสาขาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวารินชำราบหรือสาขาพิบูลมังสาหารสามารถโทรปรึกษาจองคิวได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับส่วนท่านใดที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับอาการสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l i n i c at b u n d i t c l i n i c ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ